สวัสดีครับท่านผู้ชม กล้องไหนครับกล้องนี้นะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับช่างพง DIY คลิปนี้ไม่ได้มาล้างแอร์นะครับ ป้องกันระบบไฟฟ้าก่อนที่จะล้างแอร์นะครับส่วนรายละเอียดการล้างแอร์จะข้ามไปให้หมดเลย ก่อนที่จะทำการล้างแอร์ทุกครั้ง สับเบรกเกอร์ลงมาก่อน มันอยู่ที่ on นะ เอามาอยู่ที่ off ร่วง อันนี้สับแรงไปนะฮะร่วง สำหรับ บ้านที่ไม่มีเบรกเกอร์อันนี้น่ากลัวนะอันตราย เพราะว่าเท่ากับว่าไฟฟ้ามันยังอยู่ในแอร์ แต่ถ้าบ้านที่มีเบรกเกอร์เราก็แค่สับตัดไฟ ที่มันจะขึ้นไป ที่เครื่องแอร์ของเราเนี่ย นะครับก็เท่ากับเรียบร้อย สับเบรกเกอร์เท่านี้เอง เสร็จแล้วผมถอดเรียบร้อยเรามาดูเรื่องระบบไฟกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาแอร์ที่มันเปื่อยแล้ว ตรงนี้แหละครับที่ มีความสำคัญในการล้างแอร์ เพราะว่าส่วนตรงแผง เมนบอร์ด ก็แผง ไฟต่างๆเนี่ย ต้อง ห้ามโดนน้ำเด็ดขาดเลยตรงนี้นะ ผมจะ แกะไอ้เจ้าแผงนี้ออกมาก่อนนะ แล้วก็จะถอดมอเตอร์ นะครับ อันนี้คือมอเตอร์หมุน บานสวิง ผมจะแกะออก ในส่วนของมอเตอร์ที่ หมุนบานสวิงเนี่ยจะมีน็อต2ตัวนะครับ ตัวนี้จะใช้เครื่องมือค่อนข้างลำบาก ก็สามารถจะใช้ หัวต่อเนี่ย เข้าไปไขได้เลยนะ ถ้าเอาไขควงตัวใหญ่ๆเข้าไปมันไขไม่ได้หรอก มีน็อต2ตัว ต้องขอบคุณเจ้าของคอมเมนต์มากๆเลย นะที่ทำให้รู้ว่าผมแบบ ข้าม หรือว่ามีข้อผิดพลาดอะไรบ้าง ไม่งั้นก็เราก็ไม่รู้นะครับ คุณอาจจะมองไม่เห็นนะมือผมบัง แต่เดี๋ยวถ้าถอดเสร็จแล้วจะเอาให้ดู เรียบร้อยแล้ว เห็นไหม อันนี้คือตัวมอเตอร์ที่ถอดออกมาเนี่ย นะครับเราก็จะเก็บรวมกับ ไอ้แผง วงจรแผงไฟ แล้วก็คลุมถุงพลาสติกไป ทีนี้เดี๋ยวมาถอดต่อ แต่ผมขอถอดอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวสำคัญเลย ก็คือ รางระบายน้ำ วายน้ำ ทีนี้มาดูการ ใช้ถุงพลาสติกถุงก๊อบแก๊ปธรรมดานี่แหละคลุมแผงวงจร แล้วก็มอเตอร์พวกนี้ก่อน ผมจะคลุมอันเล็กก่อนนะ ครอบโดยที่ ส่วนที่เราจะมัดเนี่ยอยู่ด้านนอกของตัวเครื่อง ได้แล้ว มัดให้แน่นนะครับอย่าให้ มีจุดที่น้ำมันจะ รั่วเข้าไปได้เนี่ยนะฮะแน่นละ แล้วก็จะใช้ถุงอีกใบหนึ่งเนี่ย คลุม แผง วงจรแผงนี้ ผมให้ดูนี้นะ ตรงนี้มันจะมีสาย ไฟเห็นไหมครับ เวลาคลุมให้หมดเลย อย่าให้ มีส่วนที่มันจะโดนน้ำ เราคลุมเสร็จแล้วถ่ายให้ดูคลุมเลย แล้วคลุมเรา สอดถุงพลาสติกเนี่ย เข้าไปด้านใน เพื่อไม่ให้น้ำมันไปโดนแผงวงจรได้นะฮะ คลุมจนถึงด้านบนด้วย แล้วก็ที่ระวังเลยนะห้าม ให้น้ำมันเข้าได้เพราะมันจะลงไปขังอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยจะเป็นน้ำแล้วก็คราวนี้แหละซวยเลย น้ำมันจะเข้าเครื่อง มัดเสาด้วย เรียบร้อย มีเสียงนกเขา ผมกลัวท่านผู้ชมรำคาญแต่ตัวผมชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติ โอเคแล้วเรียบร้อย นะฮะการ คุมแผงวงจรก็เรียบร้อยแล้วก็นำผ้าใบมาคลุมต่อได้เลย ทีนี้เดี๋ยวไปดูคอยล์ร้อนด้านนอกบ้าง สำหรับภายนอกนะฮะล้างด้วยน้ำเปล่าได้เลยเพื่อให้มันสะอาด ก็ต้องอย่าลืมนะฮะ ที่สำคัญเนี่ย ทำงานกับไฟฟ้าเราต้อง คุมให้มิดชิด ครับ มีพวกเช็คไฟ เช็คว่ามันไม่มีไฟแล้วกฎเหล็ก ของการทำงานกับไฟฟ้า มาดูนะ จะเห็นว่าด้านใน มันมีมอเตอร์อยู่ใช่ไหม ผมก็จะคุมมันตรงนั้นแหละ แต่จะบอกว่าใบพัดมันคมนะระวัง นี่ผมคุมในส่วนที่เป็นมอเตอร์นะครับ ข้างในเนี่ย ทุกอย่างคมหมดเลยนะ พวกซี่พวกเนี้ย ขอบ ใบพัด คมหมด ต้องระวังเลย ไม่งั้นอาจจะเลือดได้ นะฮะคุมในส่วนมอเตอร์ให้หมด แล้วก็แผงวงจร แคปอะไรพวกนี้คุมให้หมดเลยนะครับ แผงวงจรแค่นี้แหละ นะครับแล้วเราก็จะได้ล้างส่วนของ คอยล์ร้อน ได้แบบไม่ต้องกังวลว่ามันจะโดนไฟฟ้าหรือเปล่า เรียบร้อยแล้วแค่นี้เอง แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะแกะ ออกแล้วนะครับ แห้ง ก็ แกะออกมาแล้ว แผงวงจร หรือว่าสายไฟฟ้าทุกอย่างของเราเนี่ย ไม่เปียกเลยนะครับ ขอวางกล้องก่อน เรียบร้อยเห็นไหมเปียกก็แค่ภายนอก เรียบร้อยครับแล้วเราก็ประกอบ เข้าเหมือนเดิม ได้เลย ให้ดูใกล้ๆ ตัวมอเตอร์แล้วก็ เกี่ยวกับระบบไฟฟ้าทุกอย่าง แห้ง กริบ ไปดูด้านนอกกันนะครับ มาดูด้านนอก เริ่มจาก ด้านในก่อนนะ ข้างใน เปียกนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้ ทำให้มันช็อตมันพังอะไรฮะนิดหน่อย นะครับ ส่วน ไอ้ตรงแผงวงจร ไม่เปียกเลย เรียบร้อยแล้ว ฝากกดติดตามด้วยนะฮะ ระบบไฟฟ้าของแอร์ก็จะมีในเรื่องคอยร้อน คอยรัก ไม่ใช่เลย คอยเย็นเลย เรียบร้อย อันนี้ผมก็แกะออกมาแล้ว ก็เดี๋ยวประกอบ นะครับ ลองเปิดดู นี่ผมล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เปิด โอ้โห อยากให้ สัมผัสอุณหภูมิที่มันเย็นเฉียบจังเลยเนี่ย เรียบร้อยนะครับ ถือว่าวันนี้อธิบายระบบไฟฟ้าได้ น่าจะครบแหละ สับคัทเอาท์ไฟฟ้าในเครื่อง คอยเย็นคอยร้อน เรียบร้อยหมดละ ยังไงวันนี้ผม ลาไปก่อน นะครับ ฝากกดติดตามด้วย ไปละ บ๊ายบาย เปิดทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง